ค่ะวันนี้นะคะเก๋ก็จะมีคลิปนะคะที่เรียกได้ว่านะคะอยากให้ทุกคนนะคะลองทำทุกวันนะคะเพื่อสำรวจตัวเองนะคะว่าเราเป็นคนยังไงนะคะแล้วก็พัฒนาตัวเองนะคะไปในทางที่ดีขึ้นค่ะข้อแรกนะคะอันดับแรกนะคะอยากให้ทุกคนนะคะลองหากระดาษนะคะหรือว่าหาหนังสือนะคะหรือสมุดก็ได้นะคะมาเขียนไดอารี่ในทุกๆวันนะคะว่าวันหนึ่งของเรานะคะมีประสบการณ์อะไรบ้างและเรามีความรู้สึกอะไรบ้างในต่อวันนั่นเองนะคะเพราะว่าอะไรรู้ไหมคะการที่เราเขียนไดอารี่ไปเรื่อยๆนะคะแล้วเราได้รอย้อนกลับไปอ่านนะคะในสิ่งที่เราเขียนในอดีตหรือว่าประสบการณ์ที่เราเจอในอดีตนะคะจะทำให้เรานะคะสามารถที่จะศึกษาตัวเองได้ดีขึ้นว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราเป็นคนยังไงมีความรู้สึกนึกคิดอะไรยังไงแล้วเราก็จะเห็นมุมมองใหม่ๆได้ดีขึ้นในต่อละประสบการณ์ค่ะข้อที่2นะคะเมื่อเราเขียนไดอารี่ไปแล้วนะคะแล้วเรารู้นะคะว่าจริงๆแล้วเราเป็นคนยังไงนะคะสิ่งแรกที่เก๋อยากให้ทุกคนทำนะคะขอให้ทุกคนนะคะยอมรับตัวเองจริงๆในแบบที่ตัวเองเป็นนะคะไม่ว่าจะเป็นทั้งข้อดีก็ตามหรือว่าข้อเสียก็ตามนะคะเมื่อไหร่ก็ตามนะคะที่เรานะคะเริ่มที่จะยอมรับตัวเองในสิ่งที่ตัวเองเป็นนะคะนั่นคือบันไดก้าวแรกนะคะในการที่จะพัฒนาตัวเองไปในสิ่งที่ดีที่สุดค่ะหรือว่าเป็น better person นั่นเองค่ะ ค่ะแล้วถ้าเกิดว่าเรานะคะได้เขียนไปแล้วแล้วเราได้อ่านแล้วนะคะแล้วเราได้พบเจอนะคะว่าเราเป็นคนที่ insecure นะคะจริงๆแล้วนะคะไม่ผิดเลยค่ะกับการที่เราจะรู้สึก insecure บ้างหรือรู้สึกว่าไม่ปลอดภัยบ้างนะคะรู้ไหมคะว่ามันมีผลวิจัยนะคะออกมานะคะว่าการที่เรานะคะเป็นคนที่ insecure นะคะมีแนวโน้มนะคะที่จะทำให้เรานะคะอยู่ในศีลธรรมที่ดีนั่นเองนะคะหรือว่าทำอะไรที่นอกลู่นอกทางผิดกฎหมายหรือทำอะไรที่ให้เราเจ็บใจได้น้อยลงนั่นเองค่ะฉะนั้นนะคะการเป็นคน insecure ก็ดีเหมือนกันนะคะแต่ว่าอย่าเป็นมากเกินไปเพราะจะทำให้เราเครียดตลอดเวลานั่นเองค่ะและถ้าเราอ่านไดอารี่ของเราแล้วเราสำรวจตัวเองแล้วนะคะและเราพบนะคะว่าเราเป็นคนที่บางทีนะคะเป็นขั้นเป็นตอนเกินไปเป็นแบบแผนเกินไปหรืออะไรเกินไปนะคะทำให้เราเครียดหรือเกิดปัญหานะคะลองปรับตัวเองนะคะให้เป็นคนที่ยืดหยุ่นบ้างหรือ flexible บ้างนั่นเองนะคะรู้ไหมคะว่าการที่เป็นคนยืดหยุ่นนะคะจากผลวิจัยนะคะทำให้คนที่เป็นคนยืดหยุ่นนะคะส่วนมากนะมักจะเป็นคนที่ประสบความสำเร็จในชีวิตนั่นเองนะคะเพราะว่าเวลาเรามีปัญหาอะไรเข้ามาเราก็สามารถที่จะแก้ไขปัญหาได้ง่ายนั่นเองค่ะแต่ว่าการที่เป็นคนยืดหยุ่นทุกสิ่งทุกอย่างนะคะอย่างที่บอกนะคะต้องอยู่ในทางเดินสายกลางนั่นเองนะคะถ้าเกิดว่ายืดเกินไปนะจนหย่อนอันนั้นก็ไม่ดีค่ะหรือว่าตึงเกินไปก็ไม่ดีฉะนั้นถ้าเราอ่านแล้วเรารู้ว่าเราเป็นคนแบบไหนก็พยายามปรับมาให้อยู่ตรงกลางกันนะคะค่ะแล้วถ้าเกิดว่าเรานะคะในอดีตนะคะเราได้ลองกลับไปอ่านในไดอารี่แล้วนะคะแล้วเรารู้สึกว่า เอ๊ะทำไมในไดอารี่ที่เราเขียนนะคะ มันมีแต่เรื่องของความเศร้าตลอดเวลานะคะ อยากให้ลองมองย้อนกลับไปตอนที่เราเขียนก็แล้วกันนะคะ ว่าจริงๆแล้วเนี่ยค่ะไอ้ช่วงที่เราเขียนนะคะ เราได้อยู่กับปัจจุบันจริงๆหรือเปล่า หรือว่าเรานะคะได้เอาตัวเราเองนะคะไปเปรียบเทียบกับในอดีต หรือนึกย้อนในอดีตตลอดเวลาว่าอย่างเช่นในอดีตดีกว่า หรือว่าในอดีตเป็นตัวที่ทำให้เราเศร้าถึงขนาดนี้นะคะ หรือมันคือการใช้ชีวิตที่ไม่ move on หรือโฟกัสกับปัจจุบันนั่นเอง ถ้าเกิดว่าเรารู้แล้วนะคะว่าเราเป็นอย่างนั้นนะคะ อะไรก็ตามที่เป็นอดีตนะคะ เก๋อยากให้ทุกคนระลึกเสมอนะคะว่าเราไปแก้ไขในอดีตไม่ได้นะคะ อดีตอะไม่ผิดนะคะ ถ้าเราจะนึกถึง แต่เมื่อไหร่ที่นึกถึงนะคะ อย่าลืมนะคะว่าเราหายใจอยู่กับปัจจุบันอยู่เสมอนะคะ เมื่อไหร่ก็ตามนะคะ นึกถึงอดีตให้อยู่กับปัจจุบัน ดึงตัวเองกลับมาให้มากที่สุด และจำไว้เสมอนะคะว่าถ้าเราทำปัจจุบันได้ดีนะคะ ในอนาคตก็จะดีขึ้นอย่างแน่นอนค่ะ และนี่นะคะก็เป็นวิธีง่ายๆนะคะกับสำหรับกับการที่จะฝึกพัฒนาตัวเองนะคะ ง่ายๆนะคะเขียนไดอารี่ทุกวันสำรวจตัวเองย้อนกลับไปในอดีตทุกวัน ไม่ใช่ย้อนในลักษณะไม่ดีนะคะลองอ่านไดอารี่ที่ตัวเองเขียนนะคะ แล้วลองดูในมุมมองของเรานะคะ ถ้าเราเป็นคนนอกเราจะมองคนนี้ยังไงนะคะ แล้วก็ปรับแก้ไขพัฒนานะคะรับรองค่ะว่าคุณจะเป็นคนที่ดีขึ้น better version แน่นอนค่ะ